มื้อนี้เดี๋ยวเราสิพาไปส่องเงินเดือนของผู้บ่าวไทยกันเลยเนาะว่าเพิ่นสิได้เงินเดือนต่อเดือนหนึ่งเท่าใดต่อปีหนึ่งเท่าใดเนาะเดี๋ยวเราสิพาไปฮู้จักเนาะส่วนข่าวที่สองเราก็จะพาไปฮู้จักว่าประเทศไทยจะติดอันดับที่สองของอาเซียนและจะติดอันดับที่ห้าของเอเชียแปซิฟิกเนาะ และเป็นหยังประเทศไทยจึงแพ้ให้กับเวียดนามเนาะไปเดี๋ยวเราสิไปฟังรายละเอียดกันเลยฮัลโหลสวัสดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทองสีสาวลาวมื้อนี้สาวสีก็มีเรื่องราวจากพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นมานำเสนออีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เนื่องจากความอยากรู้อยากเห็นของสาวสีเองเนาะว่า ว่าประเทศไทยนี่มีเงินเดือนเท่าใดเนาะเป็นหยังคนลาวจึงมักและก็สนใจที่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยเนาะ อ่าเขาเฮ็ดเวียกอยู่บ่ว่าสิเป็นร้านอาหารหรือว่าสิเป็นอิหยังต่างๆเขาเจ้าจะได้เงินเดือนเท่าใดเนาะและก็สิมีพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นแนะนำมาบอกว่าอยากให้สาวสีมาเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยแน่มันจะ เงินเดือนมันก็ค่อนข้างหลายก่อนฝั่งลาวเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาไปส่องเงินเดือนของผู้บ่าวไทยกันเลยว่าเขาได้เลือดเดือนหนึ่งเท่าใดเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับข่าวนี้สาวสีก็เอามาจากเว็บไซต์เนาะเพิ่นนำข้อมูลมาจากสำนักงาน สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเปิดเผยรายได้ไตรมาสที่หนึ่งต่อหัวคนไทยปีหนึ่งอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทโอ้โห เมื่อสาวสีฮู้แนวนี้ถึงกับอึ้งไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าปีหนึ่งคนไทยได้เงินเดือนตั้งสองแสน สองแสนกับเกือบร้อยปลายล้านเนาะอันนี้เฉพาะคนที่ ธรรมดาเนาะบ่ได้ไล่เกี่ยวกับอ่า ว่าคนราชการหรืออีหยังต่างๆเนาะค่ะเฉพาะข้อมูลนี้จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแรงงานขั้นต่ำของประเทศไทยนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ถ้าจะเป็นเงินเดือนพวกขั้นสูงเป็นข้าราชการสิหลายส่ำใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ที่เว้าไปเมื่อกี้นั้นก็เป็นข้อมูลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซึ่งเป็นข้อมูลแต่สองปีก่อนพุ่นแล้วที่เพิ่นเอาลงเนาะและเพิ่นยังบอกอีกว่าอ่าเงินเดือนของประเทศไทยนี่ยังนับมือขึ้นเรื่อยๆเนาะบ่ได้อยู่คงที่ก็คือว่าในปัจจุบันเนาะได้ปรับเงินเดือนขึ้นโดยสภาพรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสอง บาทต่อคนต่อเดือนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอกชนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ยี่สิบสอง บาทต่อคนเนาะและภาครัฐจะบ่ต่ำกว่า สามหมื่น กันเลยทีเดียวโอ้โห พ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่เบิดซ้ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับประเทศไทยยังติดอันดับที่สี่สิบห้าของโลกกันเลยทีเดียว ซึ่งเพิ่นจัดอันดับอยู่ประมาณหกสิบห้าประเทศเนาะประเทศไทยก็ติดอยู่ที่อันดับสี่สิบห้าที่ว่าประเทศที่มีเงินเดือนที่สูงที่สุดในโลกกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นอัน ลักเซมเบิร์กเนาะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท โอ้โห ประเทศที่สองก็จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์เนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบสี่ บาท ส่วนประเทศที่สามก็จะเป็นนอร์เวย์เนาะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยสี่สิบหก บาท ประเทศที่สี่จะเป็นสหรัฐอเมริกาเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบสาม บาท และประเทศที่ห้าก็จะเป็นประเทศเดนมาร์กเนาะอ่าอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดสิบเก้า บาท และประเทศที่หกก็จะเป็นอันไอซ์แลนด์เนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาท และประเทศที่เจ็ดก็จะเป็นสวีเดนเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสองร้อยหกสิบห้า บาท และประเทศเนเธอร์แลนด์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบสอง บาทนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง และประเทศที่เก้าก็คือสิงคโปร์นะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบแปด บาท และประเทศที่สิบก็สิเป็นไอซ์แลนด์เนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท และประเทศที่สิบเอ็ดก็สิเป็นออสเตรเลียเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามสิบสอง บาท และประเทศที่สิบสองก็จะเป็นฟินแลนด์เนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย โอ้ขอโทษ จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทเนาะ ส่วนประเทศที่สิบสามก็จะเป็นกาตาร์เนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสิบสาม บาทเนาะ ส่วนประเทศที่สิบสี่ก็จะเป็นออสเตรเลียนะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสองร้อยสิบเก้า บาท และประเทศที่สิบห้าก็จะเป็นเยอรมันจะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพันสี่สิบเอ็ด บาทเนาะ ประเทศที่สิบหกก็จะเป็นอิสราเอลเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทเนาะ ประเทศที่สิบเจ็ดก็จะเป็นเบลเยียมเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ประเทศที่สิบแปดก็จะเป็นราชอาณาจักรเนาะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง และประเทศที่ สิบเก้าก็จะเป็น สหรัฐอาหรับเนาะจะอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสอง บาทเนาะ ส่วนประเทศที่สามก็จะเป็นแคนาดาเนาะจะอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ส่วนประเทศไทยก็จะติดอันดับที่ สี่สิบห้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับประเทศไทยเนาะปีนี้เพิ่นก็บอกว่าจะเป็นการขึ้นเงินเดือนของประเทศไทยจะเป็นอันดับที่สองของอาเซียน และจะเป็นอันดับที่ห้าของอาเซียแปซิฟิกนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และเพิ่นจะบอกว่าเป็นอย่างประเทศไทยขึ้นเงินเดือนถึงแพ้ให้กับเวียดนามนั่นเองเนาะสำหรับคราวนี้สาวสีก็ได้ไปเห็นคลิปวิดีโอของพี่น้องฝั่งไทยเนาะเพิ่นได้เว้าเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนของประเทศไทย แพ้ให้กับเวียดนามเนาะซึ่งรายละเอียดจะเป็นแนวใดสาวสีก็ต้องขออนุญาตวิดีโอแล้วก็คลิปเสียงสาวสีก็สิขออนุญาตเพิ่นจากช่องนี้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะซึ่งภายในคลิปเพิ่นก็สิอธิบายอย่างละเอียดกว่าสาวสีเนาะเดี๋ยวสาวสีขออนุญาตคลิปจากเพิ่นเด้อขอขอบอกขอบใจคลิปจากต้นฉบับไปรับชมกันเลย
ผู้ชมครับ ดีดลูกคิดปีหน้าเนี่ยการขึ้นเงินเดือนของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะเป็นอันดับสองของอาเซียนและเป็นอันดับห้าของเอเชียแปซิฟิกแต่ทำไมประเทศไทยขึ้นเงินเดือนแพ้เวียดนามก็ไม่รู้นะครับ นี่เป็นข่าวที่น่าสนใจนะฮะสำหรับคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนใส่สูทผูกไทหรืออาจจะเป็นทางด้านของมนุษย์เงินเดือนที่ทำอยู่ในเรื่องของโรงงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูกาลในการประกาศเลยครับโบนัสเงินขึ้นเงินเดือนเงินพิเศษเงินค่าครองชีพโอ้โหตอนนี้ก็ถือว่ากระนี้กระด้ากันเป็นแถวๆนะครับเป็นการส่งสัญญาณมาแล้วว่านายจ้างในประเทศไทยส่วนใหญ่ดูเหมือนจะมีทิศทางในการขึ้นเงินเดือนให้นะครับและนี่สิ่งที่เป็นข่าวตรงนี้ออกมาก็คือหน่วยงานที่มีชื่อว่า อี ซี เอ นะครับอันนี้เป็นข่าวที่เข้ามาเมื่อเช้าตอนนี้แล้วผมก็ต้องเอามาเล่าสิครับเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของอะไรฮะ ปากท้องกันทั้งสิ้นเลยนะครับ อี ซี เอ นี่นะครับเป็นสถาบันแห่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินนะครับทรัพยากรบุคคลและแนวโน้มในการที่จะขึ้นผลตอบแทนให้กับพนักงานทั่วโลกนะครับเขาได้ทำรายงานที่มีชื่อว่า Salary Trend Report หรือเป็นรายงานเกี่ยวกับแนวโน้มรายได้หรือเงินเดือนทั่วเอเชียแปซิฟิกนะครับในเอเชียแปซิฟิกที่เขาทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับก็มีอินเดีย อินโดนีเซีย จีน เวียดนามนะครับประเทศไทยไต้หวัน มาเก๊า มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ แคนโบเดีย แล้วก็ South Korea หรือว่าเกาหลีใต้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ประเทศเอเชียแปซิฟิกแต่ละประเทศก็มีการเปิดตัวเลขมาว่าตกลงแล้วเนี่ยปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยเขาจะขึ้นเงินเดือนเฉลี่ยเท่าไหร่ และปรากฏว่าในการจัดอันดับออกมาผมพูดไปแล้วเมื่อสักครู่ถ้าดูเนี่ยนะครับห้าอันดับแรกในเอเชียแปซิฟิกอันดับหนึ่งอินเดียครับปีหน้าขึ้นเงินเดือน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองอินโดนีเซียปีหน้าขึ้นเงินเดือน สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสามคือจีนแผ่นดินใหญ่ฮะขึ้นเงินเดือน สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสี่คือเวียดนามครับขึ้นเงินเดือน สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันดับห้าคือพี่ไทย ขึ้นเงินเดือน สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คือห้าอันดับแรกใน สิบเอ็ด ประเทศเอเชียแปซิฟิก ถ้าดูเฉพาะอาเซียนก็ปรากฏว่าเวียดนามขึ้นเงินเดือนปีหน้า สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยแล้วมากที่สุดใน อาเซียน มาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองคือประเทศไทยขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นเงินเดือนมากเป็นอันดับสองในอาเซียนอันดับสามคือมาเลเซียครับขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สี่ฟิลิปปินส์ขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ เสมอนะครับต่างกันที่ตัวอักษรเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็อันดับที่ห้าคือกัมพูชาขึ้น สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าอันนี้คือห้าอันดับในอาเซียนนะครับผลจากการปรับขึ้นเงินเดือนตรงนี้นะครับก็จะทำให้เห็นครับว่าในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยมีการขึ้นเงินเดือนมากกว่าภูมิภาคอื่นๆนะฮะนอกจากนี้แล้วถ้าถามว่าและภูมิภาคไหนขึ้นเงินเดือนน้อยที่สุดนะครับก็ปรากฏว่าในอเมริกาเหนือแล้วก็อเมริกาใต้นี่นะครับเขาจะขึ้นเงินเดือนโดยเฉลี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะส่วนตะวันออกกลางนะครับตะวันออกกลางปรากฏว่าอาจจะขึ้นเงินเดือนในปีหน้าเฉลี่ยแค่ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วนอกจากนี้แล้วนี่นะครับ ยังมีสหราชอาณาจักรโอ้นี่ขึ้นเงินเดือนถึง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่ตอนนี้ถามว่าทำไมแต่ละประเทศต้องมีการขึ้นเงินเดือนและนี่เป็นเพียงแค่ผลสำรวจนะฮะโดยเฉลี่ยภาพรวมนะครับนั้นเราต้องไปว่ากันเอาถามท่านผู้ชมก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ยนะฮะ บริษัทห้างร้านเจ้าของกิจการเนี่ยจะขึ้นเงินเดือนให้พนักงานเนี่ยนะครับมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งครับผมอยากรู้นะฮะท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ยบริษัทเจ้าของกิจการห้างร้านเนี่ยจะขึ้นเงินเดือนเท่าไหร่ มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครคิดว่ามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พิมพ์คำว่ามากกว่าใครคิดว่าน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ พิมพ์คำว่าน้อยกว่าแล้วส่งมานะครับเอ๊ะเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าคุณชาครับผมก็ไม่ได้ทำงานไม่เป็นลูกจ้างนะฮะแต่ว่าเป็นเจ้าของกิจการอ่ะถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็เหมือนกัน ถ้าเจ้าของกิจการคิดว่าปีหน้าจะขึ้นเงินเดือนได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันครับท่านสามารถตอบได้ไม่ว่าท่านจะเป็นมนุษย์เงินเดือนลูกจ้างพนักงานหรือเจ้าของกิจการนะครับปีหน้าประเทศไทยเนี่ยดูรวมๆแล้วเนี่ยคิดว่าจะขึ้นเงินเดือนมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละกลับมาตรงนี้นะครับท่านผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับถามว่าทำไมอินเดียกับจีนเนี่ยนะครับถึงกลายเป็นสองประเทศแรกในเอเชียแปซิฟิกที่กล้าขึ้นเงินเดือนได้เยอะขนาดนี้นะก็ต้องยอมรับนะครับว่าอินเดียเศรษฐกิจในปีนี้เนี่ยนะครับรวมถึงการฟื้นตัวแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าตลาดที่มีขนาดใหญ่อย่างเงี้ยนะครับและปัญหาเงินเฟ้อในอินเดียเองเนี่ยครับก็ถือว่ารุนแรงระดับหนึ่งแต่ไม่ได้มากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านที่สำคัญก็คือว่าอินเดียในเศรษฐกิจขยายตัวได้ในปีนี้เข้าตาเข้าเป้าธุรกิจของกิจการอินเดียหลายแห่งครับมีผลประกอบการที่ดีออกมาอย่างมากเลยครับเมื่อเทียบกับทางด้านของอินโดนีเซียซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของอาเซียนขึ้นเงินเดือนมากที่สุดเป็นอันดับสองของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเรื่องนี้น่าสนใจโอ้ท่านผู้ชมผมต้องแก้ไขข้อมูลนิดหนึ่ง กลายเป็นว่าถ้าเอาแค่เฉพาะในอาเซียนนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้คืออินโดนีเซียปีหน้าจะขึ้น สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับสองคือเวียดนามอันดับสามคือประเทศไทยนะครับอันดับสี่คือมาเลเซียอันดับห้าฟิลิปปินส์แล้วก็อันดับหกกัมพูชาขอไปนะฮะอันนี้ข้อมูลใหม่ล่าสุดมาแล้วซึ่งอินโดนีเซียจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของอาเซียน เศรษฐกิจอินโดนีเซียปีนี้ถือว่าดีนะฮะดีกว่าประเทศไทยด้วยซ้ำและได้รับการคาดการณ์ จี ดี พี ในการขยายตัวปีนี้อยู่ในสามอันดับแรกของภูมิภาคอาเซียนซะด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้สิ่งที่น่าสนใจต่อไปว่าทำไมประเทศเวียดนามเนี่ยถึงจะขึ้นเงินเดือนโดยเฉลี่ยในภาพรวมมากกว่าประเทศไทยห่างกันแค่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า เอาเข้าจริงนะฮะการขยายตัวเศรษฐกิจของเวียดนามในปีนี้ยังไงก็มี จี ดี พี ที่เหนือกว่าประเทศไทยนั่นก็หมายถึงการเคลื่อนไหวทางเศรษฐกิจของเวียดนามมีดีกว่าประเทศไทยนะครับประเด็นต่อมาที่น่าสนใจก็คือว่าการขึ้นเงินเดือนสูงหรือไม่สูงอยู่ที่ค่าครองชีพในแต่ละประเทศด้วยถ้าหากว่ารัฐบาลในแต่ละประเทศต้องการอยากที่จะทำให้กำลังซื้อของคนในประเทศนั้นเพิ่มสูงขึ้นเพื่อเน็ตหรือสุทธิกันแล้วเนี่ยรับกันระหว่างค่าครองชีพที่สูงกับการมีรายได้ที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะต้องยอมบางครั้งและใช้กลไกอื่นเข้ามาแก้เงินเฟ้อก็จำเป็นต้องขึ้นอะไรฮะ รายได้เงินเดือนนะครับดังนั้นถ้าไล่ดูกันจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าเงินเฟ้อในภูมิภาคอาเซียนนั้นก็อยู่ในระดับสูงเหมือนกันแม้ว่าตอนนี้จะเริ่มถอยลงมาแล้วก็ตามนะครับงั้นสิ่งสำคัญตรงนี้ถ้าถามว่าเวลาเขาดูว่า การขึ้นเงินเดือนที่แท้จริงในปีหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นเท่าไหร่ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะครับเงินเดือนเนี่ยคือสูตรการคิดเงินเดือนแท้จริงมาจากอะไรทราบไหมฮะมาจากเงินเดือนรายเดือนปกติที่ท่านผู้ชมรับลบด้วยอัตราเงินเฟ้อหารออกมาเลยเป็นเงินเฟ้อแต่ละเดือนสุทธิแล้วมันจะเหลือเงินรายได้แท้จริงรายได้แท้จริงก็คือรายได้ที่เอาเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องและหักออกไปนะครับนั่นแหละครับจะเหลือว่ากำลังซื้อแท้จริงของท่านผู้ชมเนี่ยอยู่เท่าไหร่กันแน่อันนี้เป็นตัวชี้วัดในทางเศรษฐกิจที่เขาประเมินกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวนะที่น่าสนใจว่าปีหน้าเนี่ยถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนี่นะครับประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ในอันดับที่นะอีกทีนะฮะอยู่ในอันดับที่ห้าของเอเชียแปซิฟิกที่ขึ้นเงินเดือนสูงแต่อยู่ในอันดับที่สามของอาเซียนที่ขึ้นเงินเดือนสูงนั่นเองนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นคำถามผมถามท่านผู้ชมไปแล้วนะครับอย่าลืมตอบด้วยนะว่าท่านผู้ชมคิดว่าปีหน้าเนี่ย มนุษย์เงินเดือนนะครับคนทำงานอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่เจ้าของกิจการเนี่ย จะได้รับเงินเดือนมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ใครคิดว่ามากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พิมพ์คำว่ามากกว่าใครคิดว่าน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พิมพ์คำว่าน้อยกว่าแล้วส่งมาเลยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับที่รับชมผ่านไปเมื่อกี้ก็จะเป็นข้อมูลและก็รายละเอียดเกี่ยวกับการขึ้นเงินเดือนเนาะของประเทศไทยนั่นเองเนาะ สำหรับความคิดของสาวสีเนาะก็ว่าเงินเดือนของประเทศไทยนี่ก็คือหลายแฮงเนาะหลายจน ว่าคันเทียบใส่ประเทศของสาวสีนี่ก็ถือว่าเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ สองหมื่นแม่นบ่ สองหมื่นก็ถึกอยู่ประมาณสิบปลายล้าน <gasps> รวยแล้วเจ้าเอ๋ยสิบปลายล้าน ขนาดนั้นแรงงานขั้นต่ำเด้น่ะ ส่วนของสาวสีถึกอยู่ประมาณจักพันเนาะ ล้าน ล้านเจ็ดล้านแปดก็ประมาณอยู่สามสี่พัน <laughs> หัว หัวติเจ้าเอ้ยบ่มีแฮงที่หัวละเนาะเอาละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็มานำเสนอซ้ำนี้เนาะสำหรับที่ข่าวที่สาวสีนำไปเมื่อนำเสนอไปเมื่อตะกี้ในสาวสีก็บ่แน่ใจว่าเป็นข่าวแท้หรือข่าว อันใดก็บ่แน่ใจเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีได้เว้าหยังผิดพลาดหรือว่ากล่าวหยังผิดพลาดล่วงเกินผู้ใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำทุกคนหลายๆเนาะหรือว่าการเว้าจาบ่สุภาพบ่หรือว่าการพิมพ์ภาษาการอ่านภาษาที่บ่คล่องแคล่วก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะสำหรับแต่ละคลิปสาวสีก็ที่พยายามอ่าปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะขอขอบอกขอบใจทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวสีเนาะ แล้วก็ขอขอบอกขอบใจทุกๆคนที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ให้คำตักเตือนให้คำแนะนำสาวสีเนาะขอขอบอกขอบใจทุกท่านเนาะสำหรับคลิปนี้สาวสีก็สิขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอตัวลาไปก่อนได้บ๊ายบาย